กฎแห่งกรรม ปลาดุกย่างเป็นเหตุ ครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของคุณปัญญาเลิกอุไรครับ เป็นเรื่องราวเมื่อครั้งไปหาหลวงพ่อจรัญที่วัดอัมพวันครับ เมื่อเรารดน้ำมนต์หลวงพ่อแพรเสร็จแล้ว คุณอำนวยก็บอกข้าพเจ้าว่า ออกจากนี่เราจะไปวัดอัมพวันกัน วัดอัมพวันอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ วัดตั้งอยู่ริมทางเลี้ยวเข้าไปประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้น ไหนๆก็มาทำบุญวัดหลวงพ่อแพรแล้ว ก็ควรจะเลยไปวัดอัมพวันสักหน่อยก็จะดี หลวงพ่อองค์นี้มีดีทางไหนครับพี่ ข้าพเจ้าถามคุณอำนวยผู้แนะนำ ท่านเก่งทางนั่งทางในและทางวิปัสสนากรรมฐาน คุณอำนวยชี้แจง ท่านเก่งทางวิปัสสนาก็เป็นเรื่องของท่านไม่เกี่ยวอะไรกับเราผู้เป็นฆราวาส ข้าพเจ้ายังไม่หายสงสัย คุณอำนวยบอกว่าเกี่ยวสิทำไมจะไม่เกี่ยว ยิ่งคนซวยๆอย่างผู้ว่ายิ่งเกี่ยวมากขึ้น เพราะอย่างน้อย ก็จะได้รู้เรื่องที่ซวยอยู่เวลานี้มันเป็นมาอย่างไร คุณอำนวยชักฉุนเพราะความขี้สงสัยของข้าพเจ้า รู้แล้วจะมีประโยชน์อะไร ไปพบท่านแล้วจะหายซวยกระนั้นหรือ คุณอำนวยเกาหัวยิกยักคงจะโมโหที่ข้าพเจ้าสงสัยไม่หยุด อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นมาอย่างไร จึงได้รับเคราะห์กรรมถึงปานนี้ พระที่นั่งทางในได้นั้นย่อมมองเห็นอดีตและอนาคตของสัตว์โลกทุกชนิด เขาเรียกว่ามีทิพจักษุ หรือญาณจักษุอะไรทำนองนี้แหละเข้าใจหรือยัง เขาอธิบายจบพร้อมกับถอนหายใจเฮือกใหญ่ ซาบซึ้งแล้วครับ ข้าพเจ้าตอบยิ้มยิ้ม คุณอำนวยค้อนประหลับประเหลือก คงนึกในใจว่าไม่ควรพาข้าพเจ้ามา ดูจะมีปัญหามากเหลือเกิน เราออกจากวัดพิกุลทองของหลวงพ่อแพร มุ่งตรงไปออกทางเข้าสิงห์บุรี แล้ววิ่งมาตามถนนพหลโยธินมุ่งเข้ากรุงเทพ จากปากทางเมืองสิงห์บุรีมาได้ประมาณแปดกิโลเมตร ก็จะถึงวัดอัมพวัน วัดนี้ถ้ารถยนต์มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพจะอยู่ทางด้านขวามือ ที่ปากทางมีป้ายเขียนไว้ว่าทางเข้าวัดอัมพวัน เมื่อพวกเราไปถึง ท่านอยู่พอดีมีอุบาสกอุบาสิกานั่งอยู่ก่อนแล้ว สี่ถึงห้า คน พอคณะของพวกเราประมาณสิบกว่าคนไปถึง บรรดาท่านเหล่านั้นก็ลาหลวงพ่อไป คุณอำนวยนำพวกเราไปนั่งใกล้ๆสำหรับข้าพเจ้านั้นให้ไปนั่งข้างหน้าใกล้ๆกับหลวงพ่อ หลวงพ่อมีตำแหน่งเป็นพระครูภาวนาวิสุทธิ์ ชาวบ้านแถบนั้นเรียกท่านว่าพระครูจรัญ เข้าใจว่าคงจะเป็นชื่อเดิมของท่าน อายุประมาณห้าสิบเศษ ดูท่าทางเป็นคนเคร่งศีลและวินัย การพูดจาตรงไปตรงมาไม่เกรงใจใครทั้งนั้น ทำถูกท่านก็ว่าถูก ทำผิดท่านก็ว่าผิด อาศัยเหตุผลเป็นหลักในการพูด เมื่อคุณอำนวยไปหาท่านโอภาปราศัยดี แสดงว่าคุณอำนวยเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิคนหนึ่ง มาวันนี้ก็ดีแล้วอยู่ให้ถึงเย็น อาตมาจะให้เขาหุงอาหารไว้ให้กิน ว่าแล้วท่านก็สั่งแม่ชี จัดการหุงข้าวทำกับข้าวเลี้ยงคณะคุณอำนวย โดยที่คุณอำนวยไม่ทันจะพูดว่าอะไร ผมมาวันนี้ นอกจากมากราบนมัสการท่านแล้ว ก็ยังได้แนะนำเพื่อนมาคนหนึ่งที่เขาประสบเคราะห์กรรม อยากจะให้หลวงพ่อช่วยนั่งทางในดูสักที ว่าเรื่องราวมันไปยังไงมายังไงกัน จึงได้มาประสบเคราะห์กรรมเช่นนี้ คุณอำนวยบอกหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ถามว่าคนไหน คุณอำนวยก็บอกว่าคนนี้ครับซึ่งก็ชี้มายังข้าพเจ้า หลวงพ่อบอกว่าอ๋อคนนี้เหรอ ท่าทางดีนี่ไม่เลวเลย แต่หน้าตาดูจะหมองคล้ำไปสักหน่อย คนกำลังมีเคราะห์ก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวอาตมาจะนั่งหลับตาดูซิว่ามันเป็นเรื่องอะไรกัน พูดจบท่านก็นั่งหลับตาอยู่ครู่หนึ่ง พอลืมตาขึ้น คุณอำนวยก็ถาม เป็นยังไงครับหลวงพ่อพอไหวไหมครับ เออ รายนี้อาการหนักมาก ความจริงดวงชะตาจะขาดอยู่แล้วตั้งแต่เมื่อเดือนก่อนโน้น มีคนจะมาดักยิงที่หน้าบ้านพักแต่ก็ยิงไม่ได้ เพราะที่นั่นมีพระภูมิเจ้าที่แรง ท่านคอยคุ้มกัน ทำให้คนที่ไปดักยิงมันมองไม่เห็นตัว มันเลยยิงไม่ได้ ความจริงมันไปเฝ้าอยู่นอกรั้วบ้านหลายวัน ไม่มีโอกาสเห็นตัวโยมคนนี้ มันเลยเลิกล้มความตั้งใจ มิฉะนั้นดวงชะตาขาดไปแล้ว ยังมีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์เป็นพระเก่าแก่ซึ่งแขวนอยู่ที่คอคอยคุ้มกันอยู่อีกองค์หนึ่ง ทำให้คนคิดร้ายทำอันตรายได้ยาก แต่ระยะนี้พ้นเคราะห์เหล่านั้นมาแล้วคงไม่เป็นไร มันทำบุญสุนทานมากๆหน่อย ปล่อยสัตว์มีชีวิตเช่นนกปลามากๆก็จะดี หลวงพ่ออธิบาย แล้วเหตุที่มีเคราะห์ถึงขนาดนี้มันเรื่องมาจากอะไรกันล่ะครับหลวงพ่อ ข้าพเจ้าถามท่านบ้าง เพราะปล่อยให้คุณอำนวยถามมานานแล้ว มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ แต่อาตมานั่งหลับตาดู ทบทวนอยู่ถึงสองสามครั้ง ผลออกมาเหมือนกัน ซึ่งอาตมาก็ยังงงๆอยู่เหมือนกัน งงเรื่องอะไรล่ะครับหลวงพ่อ งงเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะสิโยม เรื่องอะไรล่ะครับที่เป็นไปไม่ได้นะ ในโลกนี้มีเรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้เสมอ คือตามเรื่องมีอยู่ว่า โยมรู้ตัวว่ากำลังมีเคราะห์กรรม ก็พยายามซื้อลูกปลาตัวเล็กๆแล้วก็ไปปล่อยลงน้ำ เพื่อช่วยชีวิตของลูกปลาเหล่านั้น เรื่องนี้โยมทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วใช่หรือไม่ บอกอาตมาตรงๆหลวงพ่อถามข้าพเจ้าแล้วมองหน้า ใช่ครับ ผมรู้ว่าตัวเองกำลังมีเคราะห์ ดวงไม่ดี ก็พยายามปล่อยนกปล่อยปลามาตั้งแต่ปีที่แล้ว การปล่อยนกปล่อยปลาเป็นการช่วยชีวิตสัตว์ ไม่เห็นจะผิดบาปอะไรนี่ครับหลวงพ่อ ถ้าเพียงเอาไปปล่อยนอกจากไม่บาปแล้วยังได้บุญอีกด้วย แต่เรื่องนี้มันไม่ยุติเท่านั้น มันยังมีเรื่องยืดเยื้อต่ออีกนะสิโยม พูดจบหลวงพ่อถอนหายใจใหญ่ ยืดเยื้อยังไงครับหลวงพ่อ คือหลังจากเอาเขาไปปล่อยแล้ว โยมก็ไปจับเขามากินอีกนะสิ ตอนนี้แหละที่บาปหนัก จวนจะแก้ไม่ตกอยู่แล้วรู้ไหม เท่ากับเราอธิษฐานเมื่อเวลาจะปล่อยเขาลงน้ำ ว่าจงไปอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด เราปล่อยชีวิตเจ้าแล้ว เราช่วยชีวิตเจ้าให้ยั่งยืนต่อไปแล้ว เจ้าจงไปอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด เจ้าเวรในกรรมขอให้มารับส่วนกุศลในการปล่อยชีวิตในครั้งนี้ด้วย เสร็จแล้วหลังจากนั้นไม่นานโยมก็ไปจับเขามากินอีก เท่ากับกลับคำสัตย์ อธิษฐานที่ให้ไว้แก่เจ้าเวรในกรรม ทำให้เจ้าเวรในกรรมเขาโกรธมาก เขาจึงอาฆาตพยาบาท โยมจึงต้องรับเคราะห์กรรมอยู่ขณะนี้ยังไงล่ะ นี่แหละ ที่อาตมาว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ อาตมาดูคนมาเยอะแยะหลายต่อหลายคน ไม่เคยพบเห็นเรื่องอย่างนี้เลย หลวงพ่อพูดจบก็คว้าบุหรี่มาดูดวาบๆหลวงพ่อไม่สูบบุหรี่แต่หลวงพ่อนัดยานัด ข้าพเจ้าบอกหลวงพ่อว่าเรื่องนี้ไม่จริง ข้าพเจ้าปล่อยนกปล่อยปลาเมื่อปีกลายจริง แต่เมื่อปล่อยลงน้ำลงคลองแล้วก็แล้วกัน ไม่เคยไปตามจับมากินอีก เพราะจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวไหนคือตัวที่ข้าพเจ้าปล่อยไปจะได้จับมันมากินได้ถูก ข้าพเจ้าไม่ได้ทำเครื่องหมายไว้ และเวลาปล่อยก็ปล่อยครั้งละมากๆลูกปลาดุกปลาช่อนปลาหมอครั้งละจำนวนร้อยตัว จะไปจำปลาแต่ละตัวได้อย่างไร เพราะฉะนั้น เรื่องที่หลวงพ่อว่าไม่มีทางจะเป็นไปได้อย่างแน่นอน สงสัยหลวงพ่อดูผิดเสียแล้ว และหลวงพ่อก็หัวเราะอย่างคนอารมณ์ดี อาตมาไม่ได้ว่าโยมตั้งใจจะจับปลาที่ปล่อยสะเดาะเคราะห์มากิน แต่อาตมาหมายความว่าโยมกินปลาที่โยมสะเดาะเคราะห์เข้าไป จะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ อาตมาก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่สรุปว่าโยมกินเขาเข้าไปแน่ๆโดยปราศจากข้อสงสัย ลองไปนึกทบทวนดูให้ดีเถิด แล้ววันหลังค่อยมาคุยกันใหม่ แล้วเรื่องที่ผมมีเคราะห์กรรมอยู่ในเวลานี้หรอครับจะเป็นอย่างไรบ้างล่ะครับหลวงพ่อ ข้าพเจ้าอยากรู้เหตุการณ์ในอนาคต ตอนนี้พ้นระยะเคราะห์หนักแล้วละ ที่เหลืออยู่เป็นส่วนน้อย แล้วค่อยๆหมดไปราวๆเดือนเมษาพฤษภา ปีหน้าก็คงพ้นเคราะห์เด็ดขาด ไม่เป็นไร ขอชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดให้อาตมาไว้ แล้วอาตมาจะนั่งบริกรรมภาวนาให้เจ้าเวรนายกรรมเขาได้เห็นใจเลิกจองเวรจองกรรมเสีย ท่านหันไปคุยกับคุณอำนวยและคนอื่นๆที่มาคณะเดียวกัน วันนั้นข้าพเจ้าไม่ได้อยู่กินข้าวเย็นที่วัดอัมพวัน เพราะเกรงจะกลับกรุงเทพค่ำ เพราะกำลังมีเคราะห์อยู่ด้วย ต้องระวังตัว เกรงจะเกิดอุบัติเหตุในระหว่างขับรถในระหว่างเดินทางเข้ากรุงเทพ ข้าพเจ้าได้ครุ่นคิดไปตลอดทาง ว่าข้าพเจ้าไปจับปลาที่ปล่อยสะเดาะเคราะห์ไปแล้วเอามากินได้อย่างไร ข้าพเจ้าไม่เคยประพฤติเช่นนั้นเลย ไม่น่าจะเป็นไปได้การปล่อยปลาแต่ละครั้งก็ปล่อยเป็นจำนวนมากๆและปล่อยลงในน้ำลำคลองเป็นบึงซะส่วนใหญ่ และเมื่อปล่อยไปแล้วก็แล้วกันไป ไม่เคยติดตามเอามากินอีกเลย หลวงพ่อคงจะเลอะเลือน ดูทางในผิดไปแน่ๆเลย แต่ก็ใจไม่ดี คิดว่าบางที ปลาตัวที่เราปล่อยต่อมา พวกจับปลามันจับได้เอาไปขายที่ตลาด เด็กบ้านเราก็ไปจ่ายกับข้าวซื้อมาแกงเข้าพอดี ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็มีทางเป็นไปได้ แต่โอกาสมีหนึ่งในร้อยหรือหนึ่งในพันเท่านั้น ต่อมาอีกหลายวันข้าพเจ้าจำได้ว่า ทางอัยการเขาได้นัดส่งฟ้องข้าพเจ้าต่อศาลจังหวัดตราด ซึ่งข้าพเจ้าในฐานะจำเลย ก็จะต้องเดินทางไปจังหวัดตราด เพื่อไปฟังคำฟ้องในศาล หลังจากที่อัยการฟ้องเสร็จแล้วศาลก็นัดสืบพยาน โดยสืบพยานโจทก์ก่อนในชั้นต้น ศาลได้นัดเดือนละสองครั้ง ก็เป็นอันตกลงกันทั้งอัยการโจทก์และทนายฝ่ายข้าพเจ้า ทางฝ่ายโจทก์ก็ยื่นระบุพยาน ทั้งหมดสามสิบเจ็ดปาก ข้าพเจ้าคิดในใจว่า ถ้าสืบพยานครั้งละหนึ่งปาก ปีหนึ่งก็จะได้ประมาณยี่สิบสี่ปาก กว่าจะเสร็จคดีก็คงราวๆปีกว่าหรือสองปี ทางทนายของข้าพเจ้าแนะนำให้เตรียมพยานเอาไว้บ้าง และให้ติดต่อกับเขาเสียแต่เนิ่นๆข้าพเจ้านึกถึงนายโกสุมคนขับรถของข้าพเจ้าว่า เขาคงจะเป็นพยานให้ข้าพเจ้าได้ดี เพราะเขาอยู่ใกล้ชิดกับข้าพเจ้ามาตลอด ไม่ว่าข้าพเจ้าจะไปไหนเขาก็มักจะไปด้วยเสมอ ข้าพเจ้าจึงคิดว่าควรอ้างเขาเป็นพยานสักคนหนึ่ง เมื่อออกจากศาลแล้ว ข้าพเจ้าก็ไปหาเขาที่บ้านพัก บ้านพักของเขาอยู่ในบริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัด ที่ข้าพเจ้าเคยพักอยู่นั่นเอง เมื่อไปถึงก็ไม่พบเขาอยู่ที่บ้าน ได้สอบถามภรรยาเขาว่าเขาไปไหน ภรรยาเขาบอกว่าโกสุมไปวิทปลาลอกสระอยู่หลังจวน ข้าพเจ้าจึงเดินอ้อมไปทางหลังจวนจนถึงสระใหญ่ สระแห่งนี้มีมานานแล้วตั้งแต่สมัยใดไม่ปรากฏ สมัยโบราณไม่มีน้ำประปา ผู้ว่าราชการจังหวัดสมัยก่อน ได้ใช้น้ำในสระนี้อาบกิน แต่เมื่อมีน้ำประปาแล้วสระนี้ก็ทิ้งไว้เฉยๆ มีต้นบัวอยู่เต็มสระ พอถึงหน้าแล้งเดือนมีนาเดือนเมษา น้ำก็จะแห้งจนถึงก้นสระ โกสุมจึงถือโอกาสลอกสระ แล้วเอาปลาที่อยู่ในสระจำนวนมากมากินเป็นอาหาร ต้มบ้างแกงบ้างย่างบ้างตามแต่จะชอบ เมื่อข้าพเจ้าไปถึงปากสระ โกสุมเห็นเข้าก็รีบตะกายขึ้นมาบนสระ ชี้ข้าพเจ้าดูปลาดุกปลาช่อนตัวขนาดเท่าแขนหลายตัว ซึ่งนอนแอ่งแม้งอยู่ในถัง แต่ละตัวล้วนอ้วนๆทั้งนั้น ปลาดุกอุยแต่ละตัวเนื้อเหลืองท้องเหลืองอ๋อย น่ารับประทานเป็นอย่างมาก ถ้าได้ย่างน้ำจิ้มปลาพริกมะนาวซอยหอมใส่นิด กินกับข้าวร้อนๆก็คงจะอร่อยดีไม่น้อย คิดแล้วก็น้ำลายไหลด้วยความอยาก โอ้ ปลาดุกอุยตัวโตๆทั้งนั้นเลย ข้าพเจ้ากล่าวขึ้นลอยๆปีกลายนี้ผมก็วิทย์บ่อหนหนึ่งแล้ว ตอนนั้นท่านยังเป็นผู้ว่าอยู่ ผมยังเอาปลาให้ท่านกินตั้งหลายตัว ท่านคงจะจำได้ตอนนั้นมีทั้งปลาดุกปลาช่อนและปลาหมอ ท่านยังบอกว่าปลาดุกย่างอร่อยดีเลย โกสุมชี้แจง ข้าพเจ้าพยายามนึกทบทวนเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วมา จำได้ว่าเมื่อข้าพเจ้าย้ายมาเมืองตราดใหม่ๆ ข้าพเจ้าได้ไปตลาดและได้ไปซื้อลูกปลาดุกปลาหมอปลาช่อนเป็นจำนวนมาก มาปล่อยลงในสระแห่งนี้เพื่อสะเดาะเคราะห์ ตามคำทำนายของสินแสหมอดูจากจังหวัดระนอง ที่ทายว่าข้าพเจ้ากำลังมีเคราะห์ ให้รีบสะเดาะเคราะห์เสีย หลังจากนั้นต่อมาอีกหลายเดือนประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนเห็นจะได้ ผู้บัญชาการเรือนจำ ได้นำนักโทษหลายคนมาขออนุญาตข้าพเจ้า ขุดลอกสระจวน โดยอ้างว่าสระตื้นเขินมากแล้ว ตอนนี้น้ำแห้งขอดควรจะได้ขุดลอกเสีย พอถึงหน้าฝนก็จะได้น้ำเต็มสระ และเป็นน้ำที่ใสสะอาด ดีกว่าที่จะปล่อยเอาไว้ให้ตื้นเขินอย่างนี้ ข้าพเจ้าผู้บัญชาการเรือนจำมีเหตุผลดี จึงได้อนุญาตให้ขุดลอกสระแห่งนี้ได้ ซึ่งเขาได้นำนักโทษมาขุดลอกสระในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น บังเอิญวันนั้นข้าพเจ้าจำได้ว่า มีราชการไปออกท้องที่ประชุมราษฎร ที่กิ่งอำเภอบ่อไร่กลับมาก็เย็นมากแล้ว จึงได้ชวนพรรคพวกมานั่งตั้งวงดื่มสุรากัน อยู่ที่บนนอกชานที่จวนนั่นเอง การดื่มสุราของพวกเราก็ไม่ได้ดื่มจนเมามายไม่ได้สติ แต่เป็นการดื่มเพื่อเรียกน้ำย่อยก่อนรับประทานอาหารเย็น คนละแก้วสองแก้วก็เลิกกัน ขณะที่นั่งดื่มเหล้ากันอยู่นั้น โกสุมก็เดินขึ้นมาบนจวน พร้อมกับถือจานใบใหญ่มาใบหนึ่ง ในจานมีปลาดุกย่างตัวโตๆเนื้อเหลืองอ๋อยประมาณ สามถึงสี่ ตัว ข้าพเจ้ายังจำได้ติดตา ว่าเย็นวันนั้นข้าพเจ้ากินข้าวกับปลาดุกย่างจิ้มน้ำปลาอย่างอร่อยอร่อยเป็นกำลัง เมื่อนึกได้ดังนั้น ก็เกิดเฉลียวใจแวบขึ้นมาทันที จึงได้ถามโกสุมว่า นี่โกสุม ปลาดุกที่ลือเอามาให้อัวกินเมื่อปีกลายน่ะเป็นปลาดุกที่วิทย์จากสระนี้ใช่ไหม ใช่แล้วครับ วันนั้นพวกผู้คุมเขาเอานักโทษมาขุดลอกสระ ผมเลยถือโอกาสผสมโรง ผลัดผ้าขาวม้าลงจับปลากับเขาด้วย ผมได้ปลามาขังโอ่งไว้ตั้งหลายสิบตัว ผมเห็นปลาดุกมันตัวโตๆเนื้อเหลืองดี ก็เลยคิดถึงท่านนะครับ เลยย่างเอาไปให้ท่านรับประทาน เขากล่าวจบก็มองหน้าข้าพเจ้าคล้ายจะถามว่าข้าพเจ้าจะถามเขาทำไม ตายละ ถ้าอย่างนั้นก็คงเป็นปลาดุกที่ผมเอาไปปล่อยตอนที่ย้ายมาเป็นผู้ว่าใหม่ๆแล้วสิ โธ่เอ้ย ปล่อยเข้าไปแล้วเอาเขามากินอีก ยิ่งบาปกรรมหนักยิ่งขึ้น แล้วนี่ผมจะทำยังไงดีล่ะโกสุม ข้าพเจ้าบอกโกสุมด้วยความกังวลใจ เฮ้ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอ่ะ เพราะเห็นว่ามันเนื้อเหลืองๆตัวโตๆ ก็คิดว่าท่านคงชอบนะครับ ผมเองก็ไม่ทราบว่าท่านเอามันมาปล่อยไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ กินเข้าไปแล้วก็แล้วกันเถอะครับ เมื่อเราไม่เจตนาก็คงไม่บาปมากหรอกมั้ง เขากล่าวปลอบใจข้าพเจ้า ไม่บาปกับผีอะไรหรอก หลวงพ่อท่านว่าแบบเนี้ยบาปหนักมากเลยนะโกสุม ต้องรับเคราะห์กรรมไปอีกนาน ข้าพเจ้าบอกโกสุม โกสุมถามว่าหลวงพ่ออะไรครับ หลวงพ่อ เอ๊ะอย่าไปรู้เลยช่างมันเถอะ พูดจบข้าพเจ้าก็ลาเขากลับ ส่วนเรื่องที่จะขอให้เขาเป็นพยานก็ลืมไปสนิท เหมือนมีอะไรมาบังหัวใจเอาไว้ ที่คิดว่าจะพูดก็เลยไม่ได้พูด ตอนขากลับจากจังหวัดตราดวิ่งรถเข้ากรุงเทพ ข้าพเจ้าครุ่นคิดมาตลอดทาง นึกถึงคำพูดโต้ตอบของข้าพเจ้ากับหลวงพ่อที่วัดอัมพวัน เป็นไปไม่ได้หรอกครับหลวงพ่อ ที่ผมปล่อยชีวิตเขาไปแล้วอ่ะ จะไปจับเขามากินอีก ผมจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าปลาตัวไหนเป็นปลาที่ผมปล่อยไป จะได้จับมากินได้ถูก ยิ่งกว่านั้นผมยังปล่อยปลาครั้งละเป็นร้อยๆตัว ยิ่งไม่มีทางจะเป็นไปได้เลยหลวงพ่อ นี่คือคำที่ผมเถียงหลวงพ่อ ซึ่งตอนนั้นหลวงพ่อก็ตอบว่า เป็นไปได้แน่นอนโยม แล้วก็เป็นไปแล้วด้วย อาตมานั่งทางในเห็นชัดเจน และก็ยังสงสัยอยู่ว่า ทำไมโยมถึงทำเช่นนั้น ข้าพเจ้าคิดสับสนจนบอกไม่ถูกว่าทำไมเรื่องราวในชีวิตของเรา จึงได้ยุ่งเหยิงสับสนวุ่นวายถึงขนาดนี้ มันเพราะกรรมอะไร ครับ และนั่นก็เป็นกรรมจากการกินปลาดุกย่าง อย่างที่คุณปัญญาเลิกอุไรได้เขียนไว้ครับ ขอบคุณเพจที่มาจากวัดอัมพวันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ